สวัสดีค่ะ รายการ The Intelligence Update ประจำวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2566 ในวันนี้ จะขอชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆของประเทศไทยนะคะ เนื่องจากมีเรื่องที่อาจจะระทึกใจนิดนึงค่ะ เกิดขึ้นไปเมื่อวานนี้ ก็คือสถานการณ์ในกัมพูชา โดยมีการรายงานว่าพบโดรนจำนวนหลายเครื่องนะคะ บินจากฝั่งเวียดนามเข้ามาในน่านฟ้าของกัมพูชาค่ะ ทำให้ต้องมีการสั่งระดมกำลังทหารไปเฝ้าระวังเหตุการณ์ดังกล่าว และยิงสกัดด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ จากเหตุการณ์นี้เราได้เห็นท่าทีของนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ดำรงตำแหน่งมานานที่สุด ได้ออกมาแสดงท่าทีเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ ก็จะมาชวนสรุปสถานการณ์ดังกล่าว รวมทั้งชวนคุยเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองของกัมพูชาในปัจจุบันด้วยค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา ได้สั่งการส่งทหารจำนวน 500 นาย พร้อมกับระบบต่อต้านอากาศยานอีก 200 เครื่อง ไปตรึงกำลังในหลายจังหวัดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาค่ะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่ติดอยู่กับพรมแดนของเวียดนามนะคะ โดย ในรายงานเนี่ยก็มีการรายงานว่าพบโดรนจำนวนมากบินข้ามมาในน่านฟ้ากัมพูชาจากฝั่งเวียดนามค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องมีการส่งทหารจำนวนมาก รวมถึงระบบต่อต้านอากาศยานเนี่ยไปตรึงกำลังเอาไว้นะคะ สำหรับการรายงานว่ามีการพบโดรนดังกล่าวค่ะ ก็มีการรายงานตั้งแต่คืนวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับการที่กัมพูชาจำเป็นที่จะต้องไปเฝ้าระวังเหตุการณ์ แล้วก็ยิงสกัดโดรนบางส่วนลงเนี่ย เพราะว่าโดรนดังกล่าวเข้ามาในน่านฟ้าของกัมพูชาอย่างผิดกฎหมาย ไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือทหารกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการยิงโดรนบางส่วนที่บินล้ำน่านฟ้าเข้าไปค่ะ สำหรับกรณีนี้นะคะ ก็มีหลายๆสื่อรายงานว่าโดรนเนี่ยน่าจะถูกส่งมาจากกองกำลังหรือว่าผู้ที่พยายามก่อความไม่สงบในเวียดนามนะคะ โดยเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งสภาพพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นป่าซะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมในจังหวัดชนบทของทางกัมพูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดรัตนคีรีหรือว่าจังหวัดมอนดุคีรีนะคะ ว่ากันว่าการที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยสั่งการให้ทหารของกัมพูชาไปประจำการในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ได้รวมถึงหัวหน้าหน่วยอารักขาของตัวเองด้วย ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยหน้าที่ส่งกำลังไปก่อนเลย รวมถึงมีการสั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ผู้นำเนี่ยเตรียมอาวุธไปเพื่อที่จะพร้อมตอบโต้สถานการณ์อย่างเต็มที่ค่ะ ไปดูที่เน้นๆที่ท่าทีของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนต่อกรณีนี้นะคะ ก็ในภาพรวมเนี่ยถือว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็ค่อนข้างแข็งกร้าว เพราะว่าการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชายอมรับไม่ได้นะคะ ก็เหมือนกับหลายๆประเทศที่เรื่องอธิปไตยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก โดยนอกจากตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนจะส่งกองกำลังทหารและระบบต่อต้านอากาศยานไปประจำการในพื้นที่แล้ว ก็ยังมีการประกาศให้รางวัลแก่ทหารที่สามารถยิงโดรนตกลงมาได้ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันก็มีการกระตุ้นเตือนค่ะ ไม่ให้ทหารที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนิ่งเฉยต่อสถานการณ์นี้ สำหรับท่าทีอันนี้เนี่ยมีขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแม้ว่าจะพบว่ามีโดรนบินเข้ามาในน่านฟ้าของกัมพูชา แต่ว่าทหารของกัมพูชาไม่ได้ทำการยิงสกัดในทันทีค่ะ ตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็เลยต้องกระตุ้นกันสักหน่อย ขณะเดียวกันก็ได้มีการพยายามสื่อสารอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยตื่นตระหนกไปกับสถานการณ์ครั้งนี้ และในวันนี้วันที่ 29 มิถุนายนค่ะ ก็ได้มีการย้ำว่าไม่ให้มีพยายาม ไม่ให้ผู้ใดหรือว่าฝ่ายใด พยายามสร้างข่าวลวงหรือว่าเผยแพร่ข่าวปลอมต่างๆจากกรณีนี้นะคะ โดยขณะเดียวกันก็มีการยืนยันด้วยว่าไม่มีการสั่งยิงเครื่องบินพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้น มีเพียงการยิงสกัดวัตถุลอยฟ้าที่ระบุฝ่ายไม่ได้หรือว่าเข้ามาในน่านฟ้าของกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ สำหรับกรณีนี้นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆกับบริเวณชายแดนกัมพูชากับเวียดนามเนี่ย แม้ว่าจะมีเวียดนามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ตัวผู้นำของกัมพูชาก็ไม่ได้เชื่อว่ารัฐบาลหรือว่ากองทัพเวียดนามอยู่เบื้องหลังการส่งโดรนเข้ามาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เชื่อด้วยว่าเวียดนามเนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากการที่ส่งโดรนเข้ามาในกัมพูชาโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านรัฐบาลของเวียดนามก็ได้มีการออกมาปฏิเสธอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้หารือกับทางกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะยกระดับมาตรการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยบริเวณชายแดนระหว่างกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะ ก็เชื่อด้วยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ก่อนหน้านี้มีกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์ในเวียดนาม เขาพยายามจะก่อเหตุโจมตีหน่วยงานราชการและสถานีตำรวจในเวียดนามนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ๆกับพรมแดนของกัมพูชาค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ดังกล่าวอยู่เบื้องหลัง แล้วก็พยายามที่จะใช้โดรนเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ของกัมพูชา หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะมีเจตนาแค่เคลื่อนไหวบริเวณชายแดนเวียดนามเท่านั้นนะคะ ประเด็นนี้ค่ะก็ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ ตัวผู้นำกัมพูชาเนี่ยก็ได้ประกาศชัดเจนว่าเขาจะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสืบหาว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็จะมีการใช้กฎหมายรวมถึงมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะดำเนินการไม่ให้มีใครมารุกล้ำน่านฟ้าของกัมพูชาในลักษณะนี้อีกค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ก็ได้มีการประกาศว่าตอนนี้กัมพูชากับเวียดนามเนี่ยมีความร่วมมือในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะ ไม่ให้มีความขัดแย้งหรือว่าเพื่อที่จะส่งเสริมความมั่นคงบริเวณชายแดนระหว่างกันค่ะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่ตัวนายกรัฐมนตรีมีการพูดถึงเนี่ยก็คือนอกเหนือจากกลุ่มชาติพันธุ์ในเวียดนามแล้ว เขามีการพาดพิงถึงผู้ทรยศด้วยนะคะ โดยแม้ว่าจะไม่มีการเอ่ยชื่อออกมาตรงๆ แต่ว่าสื่อส่วนมากก็เชื่อว่าน่าจะหมายถึงผู้นำของอดีตพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาที่ตอนนี้อยู่ระหว่างลี้ภัยในต่างประเทศนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ได้ขู่ว่าใครก็ตามที่ร่วมมือกับคนทรยศเนี่ย ก็จะถูกรัฐบาลของกัมพูชาตอบโต้ค่ะ ส่วนท่าทีอย่างเป็นทางการของทางกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยก็เผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะ 28 มิถุนายน ปี 2566 โดยบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อความปลอดภัยแล้วก็เสรีภาพของกัมพูชา แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เขาก็พยายามที่จะร่วมมือกับเวียดนามอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะคลี่คลายปัญหานี้ลงได้โดยเร็วค่ะ ทีนี้นะคะเราทางกัมพูชาเขาได้เน้นย้ำด้วยว่า ถ้าเกิดเขารู้เมื่อไหร่ว่าโดรนดังกล่าวนี้มาจากไหน กัมพูชาก็จะใช้ ทุกเครื่องมือรวมไปถึงกฎหมายเข้ามาจัดการกับผู้ที่ละเมิดน่านฟ้าของกัมพูชาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะในวันนี้ช็อกก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีน้องอิมมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วย ก่อนที่จะไปในประเด็นสถานการณ์อื่นๆที่น่าสนใจในกัมพูชาก็อยากจะขอสรุปก่อนว่าสถานการณ์ที่มีโดรนบินรุกล้ำน่านฟ้าของกัมพูชาเข้ามาจากทางเวียดนามเนี่ย เรามาชวนกันวิเคราะห์ว่ามันน่าจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามไหมนะคะ ส่วนตัวนะคะก็ประเมินว่ากรณีนี้เนี่ยน่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธวิภาคีระหว่างกัมพูชากับเวียดนามค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะหลังที่เราเล่าไปแล้วก็จากที่ติดตามมาก็จะเห็นได้ว่า กัมพูชากับเวียดนามเนี่ยมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด มีการหารือกันอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น และนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือมากขึ้นในประเด็นนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสืบสวนว่าใครอยู่เบื้องหลังการส่งโดรนเข้าไปในกัมพูชา รวมไปถึงการพยายามเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนระหว่างกันค่ะ โดยมีข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองประเทศก็มีความร่วมมือด้านการเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนมาโดยตลอด เพราะว่ากัมพูชากับเวียดนามมีพรมแดนติดกันยาวถึง 1,270 กิโลเมตรนะคะ เรียกได้ว่ายาวกว่าระหว่าง พรมแดนระหว่างกัมพูชากับไทยอีก ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 800 กิโลเมตรนะคะ นอกจากนี้ค่ะกัมพูชากับเวียดนามเขาก็มีความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนมาโดยตลอด ทั้งระดับผู้นำที่มาหารือกันเป็นระยะระยะ แล้วก็ความร่วมมือในการใช้กฎหมาย รวมไปถึงการลาดตระเวนร่วมด้วยค่ะ และอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะ ตอนที่เกิดเหตุปะทะครั้งนี้ ครั้งก่อนหน้านี้รวมไปถึงเหตุการณ์โดรนครั้งนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกัมพูชากับเวียดนามก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็น่าจะมีการร่วมมือในประเด็นนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ สรุปได้ว่าเรื่องโดรนที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง กัมพูชากับเวียดนามเนี่ยเสื่อมถอยไปได้ รวมไปถึงอาจจะใกล้ชิดระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นด้วย แต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์นี้ค่ะ เกิดขึ้นก่อนที่กัมพูชาจะมีงานใหญ่งานสำคัญ ก็คือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเอง หลายๆสื่อค่ะก็ได้มีการมองว่าการที่นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเขาแสดงท่าทีค่อนข้างแข็งขันแล้วก็แข็งกร้าวในกรณีโดรนเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่า ใกล้จะเลือกตั้งแล้วนั่นเอง ก็เลยจำเป็นที่จะทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของรัฐบาล ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสในการยกระดับความมั่นคงชายแดนเพิ่มมากขึ้นด้วย และล่าสุดนะคะทางกัมพูชาเนี่ยก็ขยายประเด็นนี้ด้วยโดยบอกว่าหากว่ามีประเทศที่3เข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีส่งโดรนเข้าไปในกัมพูชาเนี่ย กัมพูชาก็จะยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติด้วย เรียกได้ว่าเป็นการแสดงบทบาทผู้นำที่ค่อนข้างเข้มแข็ง แล้วก็เป็นการแสดงบทบาทนำอย่างมากของตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในช่วงที่ก่อนจะมีการเลือกตั้งค่ะ
ขอบคุณพี่ชอกค่ะโหยาวมากเลย ทีนี้ค่ะพี่ชองน้องมีข้อสังเกตอย่างนี้ค่ะก็คืออย่างที่พี่ชองบอกว่ากัมพูชาจะมีการเลือกตั้งใช่ไหมคะก็คือจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 23 กรกฎาคมก็คือเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้วช่วงนี้มันก็เลยทำให้มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาบ่อยมากขึ้นโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแล้วก็สมาชิกพรรคประชาชนกัมพูชาซึ่งก็เป็นพรรครัฐบาลอยู่ณปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะตีความไปว่าการที่กัมพูชา active มากเรื่องโดรนเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในวิธีการหาเสียงของตัวผู้นำเองเพื่อแสดงให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคประชาชนกัมพูชาสามารถปกป้องความปลอดภัยของประชาชนได้
ค่ะใช่พี่เห็นด้วยกับน้องอิมในประเด็นนี้มากๆเลยค่ะ
ที่น้องใช้คำว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคประชาชนกัมพูชาเมื่อกี้ค่ะแทนการเลือกใช้คำว่ารัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยน้องก็มีเหตุผลนะคะพี่ชอกเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าเราติดตามการเมืองกัมพูชามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะเห็น
อืม
movement อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเมษายนที่ผ่านมาพลโทฮุนมาเนตค่ะผู้บัญชาการกองพลน้อยที่70แห่งกองทัพกัมพูชาซึ่งเป็นลูกชายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้รับการเลื่อนยศขึ้นเป็นพลเอกนะคะซึ่งสื่อต่างประเทศก็มองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณของการวางตัวให้กับพลเอกฮุนมาเนตเป็นผู้สืบทอดอำนาจทางการเมืองต่อจากนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเลย
อืม ค่ะใช่ค่ะเรื่องตัวการวางตัวผู้นำรุ่นถัดไปซึ่งเป็นทายาทของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะก็มีการคาดการณ์แล้วก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะจริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเองเขาก็ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าต้องการจะส่งต่ออำนาจทางการเมืองให้กับคนรุ่นใหม่ในขณะเดียวกันทางพรรคประชาชนกัมพูชาหรือว่า
ค่ะ
CPP เนี่ย ก็ได้ออกมาบอกว่าจะสนับสนุนบุตรชายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตด้วยเรียกได้ว่าเป็นการวางแผนวางตัวกันเอาไว้แล้วก็มีการยอมรับกันเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะส่วนข้อมูลที่น่าสนใจของพลเอกฮุนมาเน็ตนะคะก็ปัจจุบันเนี่ยอายุ 45 ปีแล้วเป็นบุตรชายคนโตค่ะมีพี่น้องทั้งหมด 6 คนตัวเขาจบการศึกษาจากวิทยาลัยการทหารของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเวสต์พอยต์ด้วย รวมถึงจบปริญญาเอกจากสหราชอาณาจักรด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าโปรไฟล์ดีแล้วก็น่าจะได้รับการสนับสนุนจาก พรรคของกัมพูชานะคะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องการวางตัวทายาททางการเมืองค่ะน้องอิมมันมีอีกหลายๆการเตรียมพร้อมของกัมพูชาเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยราบรื่นด้วยนะคะ ขอยกตัวอย่างเรื่องการปรับเปลี่ยนกฎหมายค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการออกมาตรการให้พรรคต่างๆเร่งส่งเอกสารให้ครบถ้วนเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมในการมาเป็นพรรคที่จะมาลงแข่งสมัครชิงการเลือกตั้งกับพรรค CPP เนี่ยนะคะ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ได้สร้างความท้าทายให้กับหลายๆพรรคเลยที่ต้องการจะลงแข่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าต้องมีการเตรียมเอกสารจำนวนมาก แล้วก็ได้ข่าวว่าหลายๆพรรคเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องหมดสิทธิ์ไป เพราะว่าส่งเอกสารไม่ครบค่ะ และล่าสุดนี้ค่ะเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาทางสภาผู้แทนราษฎรของกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ผ่านกฎหมายที่จะตัดสิทธินักการเมืองที่เคยไม่ไปเลือกตั้งสสค่ะ โดยกฎหมายอันนี้เนี่ยจะมีผลเร็วๆนี้เรียกได้ว่าน่าจะมีผลก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 23 กรกฎาคม แต่ว่าต้องรอให้วุฒิสภาของกัมพูชาอนุมัติก่อนนะคะ
ค่ะ
กฎหมายอันนี้ค่ะมันจะส่งผลยังไงก็คือจะทำให้สสของพรรครัฐบาลอย่าง CPP จำนวน 111 คนนะคะ มีคุณสมบัติผ่านสามารถลงเลือกตั้งลงรับเลือกตั้งในครั้งนี้ได้ค่ะ แต่ว่ากฎหมายนี้เนี่ยกลับกลายจะเป็นปัญหาสำหรับผู้สมัครจากพรรคอื่นๆที่อาจจะเคยประท้วงรัฐบาลด้วยการไม่ไปลงคะแนนเลือกตั้งสสในการเลือกตั้งที่ผ่านๆมาค่ะ อันนี้เนี่ยไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็สะท้อนว่าการปรับกฎหมายต่างๆที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ก็เท่ากับว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ราบรื่นมากที่สุดค่ะ
พูดถึงเรื่องการเตรียมเลือกตั้งแล้วน้องนึกออกอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่ช็อคพี่ช็อคน่าจะทราบดีว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นคนที่โซเชียลมากเลยก็คือมีบัญชีสื่อสังคมออนไลน์เกือบทุกแพลตฟอร์มเลยที่คนนิยมเล่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม อ่า อืม
Facebook YouTube Instagram Twitter หรือว่า Telegram ล่าสุดค่ะพี่ช็อคนายกรัฐมนตรีฮุนเซนมี
อืม
Account หรือว่ามีบัญชี TikTok ด้วย ซึ่ง
อืม
คอนเทนต์ส่วนใหญ่ใน TikTok เนี่ยก็จะเหมือนกับแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์อื่นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรูปหรือว่าเป็นคลิปกิจกรรมของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแล้วก็มีการบรรยายคำในภาษากัมพูชาซึ่งตรงเนี้ยก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับเราเพราะว่าเราก็มีโปรแกรมแปลภาษาหลายๆอย่างที่แปลค่อนข้างตรงนะคะค่อนข้างใช้ได้เลย
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ผู้นำกัมพูชาใช้เป็นช่องทางในการเข้าถึงประชาชนมากขึ้นโดยเฉพาะประชาชนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจแล้วก็ชอบเล่นโซเชียลนะคะ ทีนี้ค่ะพี่ชอกน้องอยากชวนพี่ชอกแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะไปดูท่าทีของต่างประเทศกันบ้าง
อ๋อทันสมัยมาก
คืออย่างที่พี่ชอกพูดไปว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเนี่ยมันเป็นที่จับตามองจากต่างประเทศค่อนข้างมากเพราะว่าเขามองว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้นำทางการเมืองครั้งสำคัญนะคะเหตุผลก็คือ
ค่ะ
ตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยอยู่ในอำนาจมาอย่างยาวนานถึง38ปีเลยสื่อถึงกับยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตลอดกาลของกัมพูชาให้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องก้าวลงจากตำแหน่งทางการเมืองครั้งนี้แล้วก็ส่งไม้ต่อให้คนรุ่นต่อไปหรือว่าทายาททางการเมือง
อืม
ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นคนในตระกูลฮุน นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้สื่อต่างประเทศเขาก็เลยมองว่าเป็นการชี้ชะตาอนาคตของตระกูลฮุนด้วยว่าจะยังรักษาตำแหน่งผู้นำทางการเมืองไว้ได้หรือไม่แล้วก็เป็นการชี้ชะตาอนาคตของกัมพูชาด้วยว่า
อืม อืม
จะสามารถหลุดพ้นจากตระกูลฮุนได้หรือไม่นะคะ ซึ่งท่าทีที่น่าสนใจที่น้องเตรียมมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นท่าทีของนายอันโตนิโอ
ค่ะ
กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า UN นะคะที่วิจารณ์การเลือกตั้งของกัมพูชาครั้งนี้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่หลากหลายแล้วก็ไม่ครอบคลุมเพราะว่า พรรคฝ่ายค้านหลักอย่างพรรคแสงเทียนเนี่ยกลับถูกตัดสิทธิ์นะคะออกจากการเลือกตั้ง ทำให้ประชาชนมีตัวเลือกที่ไม่หลากหลายซึ่งก็จะกระทบต่อการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการเลือกตั้งนะคะโดยทาง
อืม
UN เนี่ยก็ย้ำว่า UN สนับสนุนกัมพูชาที่สงบสุขเป็นประชาธิปไตยแล้วก็เคารพสิทธิมนุษยชนของพลเมืองทุกคนค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2561 เนี่ยตอนนั้นก็คือพรรค CPP ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนชนะการเลือกตั้งแบบที่ชนะทุกที่นั่งในสภาเลยก็คือมีทั้งหมด 125 ที่นั่งก็ได้หมดเลย 125 ที่นั่ง
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยสื่อตะวันตกเนี่ยก็ประกาศ ออกมาเลยนะคะตรงๆเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยไม่เสรีแล้วก็ไม่ยุติธรรม แล้วก็มีการออกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างเบานะคะเป็นการตอบโต้
ค่ะ
ซึ่งเรามองว่ามันก็น่าสนใจว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะเห็น movement อะไรจากพรรคของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนอีกหรือเปล่าที่อาจจะมีผลเปลี่ยนแปลงหรือว่า เอื้อประโยชน์ต่อพรรคตัวเองแล้วก็หลังจากการเลือกตั้งการลงคะแนนเสียงผ่านพ้นไปเนี่ย ผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงแล้วก็ต่างประเทศจะมีท่าทีแบบไหนก็เป็นเรื่องที่เรายังต้องติดตามกันต่อไปค่ะพี่ชอบ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้มีอีกเรื่องนึงค่ะที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาเหมือนกันแล้วก็เป็น
อืม
น้องมองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในฝั่งกัมพูชาแล้วก็ น่าจะมีความเกี่ยวกับไทยนิดนึงด้วยก็คือทางกัมพูชาค่ะจะจัดงานฉลองครั้งใหญ่ครบรอบ 15 ปีการขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนะคะซึ่งเขาจะจัดงานกันในวันที่
อืม
7 กรกฎาคมนี้หรือว่า วันศุกร์หน้านั่นเองนะคะ โดยภายในงานเนี่ยก็คาดว่าจะมีผู้แทนทางการทูตสื่อมวลชนต่างชาติข้าราชการระดับสูงผู้ว่าราชการจังหวัดนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานด้วย
อืม
กิจกรรมหลักๆภายในงานนะคะก็จะ ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีการทำบุญใส่บาตรพระ7รูป หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเดินวิ่ง7กิโลเมตรแล้วก็เดินอีก700เมตรนะคะก็คือวิ่ง7กิโลเดิน700เมตร รอบๆเขาพระวิหารแล้วก็ปิดท้ายงานด้วยคอนเสิร์ตในวันที่9กรกฎาคมค่ะซึ่งนอกเหนือจากกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วนะคะอีกอย่างที่น่าติดตามไม่แพ้กันเลยก็คือ
อืม
สปีชของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในวันงานค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งด้วยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็มักจะพูดอะไรถึงไทยอยู่บ่อยๆนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
ครั้งนี้ผู้นำกัมพูชาจะพูดอะไรถึงไทยไหมเพราะว่า เราก็เคยมีปัญหามีกรณีพิพาทเรื่องเขาพระวิหารกับกัมพูชานะคะแล้วก็ อาจจะมีการ แตะถึงนิดนึงหรือเปล่านะคะซึ่ง อย่างที่เราก็รู้กันดีนะคะว่ากัมพูชาก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับไทยแล้วก็ มีประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมร่วมกันมาอย่างยาวนานนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาก็อาจจะ มีผลต่อไทยเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะ พี่ชอบมีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะ สำหรับพี่ก็สนใจอย่างมากกรณีที่ผู้นำกัมพูชาเขาใช้แพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่าเปลี่ยนมาใช้ TikTok แล้วก็ Telegram เนี่ยเพราะว่าFacebook มันถูกแบนในจีนหรือว่าในหลายๆพื้นที่ที่อาจจะเป็นมิตรกับกัมพูชาแล้วก็กัมพูชาอาจจะต้องการสื่อสารให้ได้กว้างเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆกัน ค่ะ
น่าสนใจค่ะน้องมีข้อสังเกตอย่างนี้เหมือนกันก็คือน้องมองว่า ตัว แพลตฟอร์มอันอื่นอย่าง Facebook Instagram หรือว่า YouTube เนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเป็นการโพสต์ ยาวๆหรือว่าเป็นโพสต์รูปภาพใช่ไหมคะถ้าอย่าง YouTube เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอความยาวสักแบบ2
อืม
นาที3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็น TikTok อ่ะคือมันเป็น การโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ1นาทีซึ่ง มันสอดรับกับความนิยมของคนในปัจจุบันที่เขานิยมดูคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วก็เลื่อนผ่าน
อืม
ดูหลายๆคลิปแล้วก็เลื่อนผ่านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องก็มองว่ามันเป็น movement ที่น่าจะเข้าถึงคนได้มากขึ้นด้วยนะคะ
อืมใช่น่าสนใจมากๆต้องมาดูว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหมในการเปลี่ยนมาใช้แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นอ่ะอย่างเรื่องโดรนเนี่ยพี่ก็ยังเห็นเขาก็ยังใช้ Facebook แล้วก็ช่องทางต่างๆในการสื่อสารกับประชาชนเรื่องที่โดรนมาจากเวียดนามเข้ามาในกัมพูชาอยู่ก็น่าสนใจว่าจะใช้สื่อสังคมออนไลน์พวกนี้ เพื่อทำอะไรได้บ้างสำหรับผู้นำกัมพูชาค่ะ
ค่ะน่าสนใจค่ะน้องน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้นำของเรา มี Account TikTok หรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามีนี้คือจะทันสมัยมากแล้วก็จะเข้าถึงประชาชนได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ทันสมัย ใช่ใช่อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะต้องคิดมากขึ้นนะคะสื่อสังคมออนไลน์ว่าใช้กันทุกวันนี้ ทำประโยชน์ได้มากเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะพี่ชอบเห็นด้วยเลยค่ะ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะคงไม่ขอรบกวนเวลาคุณผู้ฟัง นานไปกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะออกทะเลไปอีกนะคะ
<laughs>
ก็รายการ The Intelligence Update นะคะจะติดตามความคืบหน้าการเลือกตั้งในกัมพูชาแล้วก็นำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังในโอกาสหน้านะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีประเด็นการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าประเด็นเรื่องเศรษฐกิจก็ได้นะคะที่สนใจแล้วก็อยากให้เรามาย่อยให้ฟังเนี่ยสามารถพิมพ์มาไว้ได้เลยทางช่องทางติดต่อของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE หรือว่า YouTube นะคะ สำหรับวันนี้อิมกับพี่ช็อกก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ